เอาละ เอาเป็นว่า ลบ2 m กำลัง2บวก 4m บวก2นะครับน้อง แล้วก็ บวกด้วยวงเล็บเปิด m กำลัง2ลบ 6m บวก3ลบด้วย 3m กำลัง2บวก 3m ลบ5เจออย่างนี้ปุ๊บทำไงดี หา term คล้ายก่อนเลยดีไหมครับ ก็เราก็มาดูนะครับ เรามาเรียงกำลังกันเลยดีไหมจากมากไปน้อยดีไหมเพราะฉะนั้นเราเอากำลังสองก่อน term ไหนคล้าย นี่ไงถูกอันนี้ term degree 2นะพี่จะเขียนว่า term degree 2โอเคปะ ก็คือลบ 2m กำลังสองถูกไหม บวกด้วย m กำลังสองแล้วก็ลบด้วยใช่ไหมเพราะมีเครื่องหมายลบข้างหน้า 3m กำลังสองถูกไหมครับ ซึ่งก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ
ลบ
ลบ 4 เนาะ
4m กำลังสอง
m กำลังสองเอาละโอเคละ คราวนี้ term degree 1ใช่ไหมครับ เรากำลังไล่ดีกรีลงมา 4m นะครับ บวก 4m พี่ไม่ต้องเขียนบวกก็ได้แต่อยากเขียน ก็บวกกับลบ 6m พี่ไม่เห็นต้องเขียนบวกเลยพี่เขียนลบก็ได้ ถูกไหมครับ m ใช่ไหมครับน้อง
ลบแล้วก็ลบ3m
อ๋อดีมากเลยลบ 3m นะครับพอมีลบข้างหน้า ลบเอาไปคูณบวกก็ได้ลบไง มันจะเป็นลบ 3m ไงน้อง 3m เป็นยี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้อกาวถูกไหมครับ จริงๆแล้วมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยถูกไหม เยอะแยะเลย พี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะ เอาละ 4 แล้วก็ลบ 6 ได้ลบ 2ลบ 2ลบ 3 ได้ลบ 5m ถูกไหมครับ คราวนี้ก็มาเอาตัวแดงมั่ง term degree อะไรอีกดีกรี0ใช่ไหมเวลาพี่หมายถึง term degree 0พี่หมายถึงอะไรเอ่ย ก็ constant ไง ก็นี่ไง บวก 2 ยกมา แล้วก็บวก 3 ยกมา
แล้วก็บวกห้า
แล้วก็ลบ อ๋อ ใช่เลย บวก 5 นะ เพราะว่าลบคูณกับลบก็เป็นบวกถูกไหมเป็นบวก 5 จึงได้เป็นเท่าไหร่ครับ 10 เราตอบเราเรียนดีกรีให้น่ารัก ถูกไหมครับ มันบวกกันอยู่ถูกไหม คือเรามี ตัวแรกเป็นตัวนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวที่ 2 เป็นตัวนี้ ตัวที่ 3 เป็นตัวนี้ ถูกไหมครับน้อง คราวนี้แต่ละ term เนี้ยเครื่องหมายมันควรจะเป็นอะไรดีน้อง เครื่องหมายควรจะเป็นอะไรดี เล็บในมีวงเล็บถูกไหม
เป็นบวก
ใช่เลยครับ เครื่องหมายเป็นบวกนะทำไมถึงเป็นบวกครับน้อง ทำไมไม่เป็นลบอ่ะ
แล้วมันก็จะค่าก็จะเปลี่ยน
ใช่มันเพราะว่าทุก term แต่ละตัวเนี่ยเวลาพี่ยกมาแบบเป็นบวกอยู่แล้วถูกปะ เพราะพี่ดูแค่ตอนแรกเนี่ย พี่ดูแค่ว่าในดีกรีนั้นน่ะมี term อะไรบ้างที่อยู่ในดีกรีนั้นถูกไหม คราวนี้แล้วพี่ก็ยกมาแต่ละอันเลยว่าดีกรี2เท่าไหร่ดีกรี1เท่าไหร่ดีกรี0เท่าไหร่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกอย่างนะครับตรงเนี้ยที่พี่ยกมานะครับ พี่ ทำแบบบวก มันเครื่องหมายตรงนี้เลยเป็นบวกเท่านั้นเองเลยนะครับน้อง นั่นแหละก็เลยตอบเป็นลบ 4m กำลัง2ลบ 5m แล้วก็บวก 10 จบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย พี่อยากจะทำอีกวิธีหนึ่งแหละโอเคปะ พี่อยากทำวิธีว่า จัด term โอเคปะคือเรามองอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้เป็นการมองแบบแรกอันนี้เป็นมุมมองที่1โอเคไหมครับทำแต่ละดีกรีแยกกัน มุมมองที่2นะครับน้อง เราก็ทำคล้ายๆกันนี่แหละ แต่ว่าเราจะดึงแต่ละตัวมาไว้ในวงเล็บเลยคืออย่างนี้อย่างนี้คือเราตอนแรกเรามี 2m กำลัง2นะครับน้องแล้วก็เรามีบวก m กำลัง2แล้วก็เรามีลบ 3m กำลัง2โอเคไหม อันนี้เป็นวงเล็บแรกถูกไหมครับน้องซึ่งก็คือเป็นวงเล็บของดีกรี2นั่นเองนะครับน้อง คราวนี้เรามีอีกอันนึงเป็นบวก 4m อันนี้เป็นดีกรี1แล้วนะแล้วก็ลบ 6m แล้วก็ลบ 3m ถูกไหม ตัวนี้จะเป็น term ดีกรี1นะครับน้องจะเห็นว่าสิ่งที่พี่ทำไม่มีอะไรเลยนะครับน้อง พี่มองอย่างนี้ พี่มองว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีเครื่องหมายของมันถูกไหมแต่ละตัวมีเครื่องหมายของมันนะครับตัวนี้ก็เป็นบวกถูกไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นลบตัวนี้ก็เป็นบวกตัวนี้ก็เป็นลบถูกไหมอะไรอย่างนั้นคือดูเหมือนว่าพี่จะเอาเครื่องหมายหน้าวงเล็บเนี่ยเข้าไปคูณก่อนถูกไหมแล้วคราวนี้พี่ก็เอา term ตรงนั้นมาเรียงกันถูกไหมครับน้อง มาเรียงกันให้ดีกรีเดียวกันอยู่กรุ๊ปเดียวกันนะครับ เท่านั้นเองเลยนะครับแล้วพี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหลืออะไรวะเหลือบวก2บวก3แล้วก็บวก5เอ๊ะพี่เขียนผิดเลยปะวะถูกแล้ว ประมาณนี้ถูกไหม ถ้าเกิดทำอย่างนี้บางทีพี่ก็ว่าเร็วดีเหมือนกันก็เช็คเช็คเช็คไปนะครับน้องซึ่งก็จะได้คำตอบเหมือนกันโอเคไหมครับ นะครับ คือ นี่พูดตามตรงนะว่าเวลาที่พี่ทำโจทย์พวกนี้สิ่งที่พี่ทำก็คือว่าพี่จะทำเครื่องหมายทุกอย่างนะครับหน้าวงเล็บเนี่ยให้เป็นบวกนะคือวิธีอันนี้วิธีของพี่บอสนะ สิ่งที่พี่บอสทำก็คือว่าพี่จะแจกเครื่องหมายลบเนี่ย เข้าไปในวงเล็บ เพราะว่าอะไรครับง่ายดี ถูกไหมครับไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นแล้วไม่ลืมด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวแบบลืมอะไรเงี้ยโอเคปะครับ อันนี้คือวิธีที่พี่ทำแล้วพี่คิดว่ามันก็น่าจะทั้งเร็วด้วยแล้วก็ทั้งปลอดภัยด้วยโอเคไหมครับ